เลือดหัวไปล้างตีนท่านเลยจ้ะ
อย่าข่มขู่กันแบบนี้เลยไม่ต้องไม่ต้องกลัวเลย
ยา เป็นไงเอาผมไปนอนโรงเย็นซะเป็นไง
นี่ทำไมโหดขนาดนี้เนี่ย
ยายโหดนะโหดแล้วคอยจะตายเอ้ย ยัง
จะกลัวทำไมเราไม่เห็นน่ากลัวตรงไหน
เอ้ย เอาผมไปนอนโรงพยาบาลซะหน่อยไหม เอาไหม
อย่าเลยเนี่ยมันเล่นลิเกนี่แหละจะไปนอนโรงพยาบาลทำไม
เฮ้ย แล้วมาทำไมเนี่ย
เรา นรสิงห์หน้าปาน ตามมาให้เจ้าข้า
ตามไม่ฆ่าได้ไงถ้าเกิดฆ่าได้ฆ่าแต่เมื่อกี้แล้วไม่หนีมันเราอายด้วย
เราหมายความว่าเราจะมายืนอยู่ตรงนี้ยืนเฉยๆเลยให้ในเสือกเนี่ยจะฟันหรือว่าจะแทงเราก็ได้เราจะไม่ตอบโต้เลยแม้แต่นิดเดียวแต่มีข้อแม้อยู่ว่าถ้าในเสือกฆ่าเราไม่ได้
อือฮึ
เราถามอะไรเจ้าจะต้องตอบเราและต้องตอบแต่ความจริงเท่านั้น
อือฮึ
ถ้าหากว่าพูดปลดมดเท็จเราจะตัดหัวเจ้า
ได้เลย มาเลย
ตกลงไหม
ยืนให้ฟันเลยใช่ไหมมา
เดี๋ยวก่อนสิ
อ่ะ
ยังไม่ได้ฝากเพลงพวงมาลัยแม่ๆเขาเลย
งั้นร้องเลย
เจ้าดอกไม้ประเดียวเธอหาแกล้งเธอไม่เจ็บใจฉันร้ายสิ้นดีโอ้จะชอบมาลีคำนี้จะไปที่ไหน ส่งกลิ่นหอมประสานถึงสวงให้ใครก็อยากควงแม่พวงมาลัยเธอจะทำฉันทนไม่ไหวแล้วเธอ
เราแกะมาไม่ต้องห่วงหรอก
มีแกะมาแล้วเหรอ อ่ะฝากเรียบร้อยแล้วไปเตรียมตัวได้เลย
ฝากนะ เข้ามา
เราได้เวทมนต์พระคาถา พระคาถา มหาอำนาจองค์จอมราชนรสิงห์ พระนิ่งแน่
อย่าอยู่เลยนรสิงห์หน้าปานตายแล้วนะ และแล้ว เหรอ
เป็นอะไร ทำไมเจ้าไม่ฆ่าเรา
ฆ่าพระองค์ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าถ้าเกิดฆ่าพระองค์ตายไปสักคนหนึ่งรถคงถูกยึดหลายคันเลยแหละ
มีเหตุผล
ไม่ใช่หมายถึงว่าพระองค์ท่านมีดวงตามหาอำนาจก่อนฉันมองแล้วเนี่ยเกิดจะกลัวพระเจ้าค่ะ
ถ้าฆ่าเราไม่ได้
ใช่
ถ้างั้นตามที่เราตกลงกัน เราก็จะไม่เอาชีวิตเจ้า
เออกลัวดวงตามหาอำนาจ
ตอบเรามา เราอยากจะรู้ว่า สุริฉันเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย
ถามแค่นี้ใช่ไหม
ตอบความจริงเท่านั้นอย่าโกหก
ตอบเลยพระเจ้าค่ะ
ตอบมา
สุริฉันเป็นผู้หญิง
ฮะ สุริฉันเป็นผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ
รอด
เป็นความจริงเหรอพระพี่เมีย
จะ
สุริฉันเป็นผู้หญิงเหรอ อย่างที่เราคิดไว้ไม่มีผิดเลยว่าสุริฉันต้องเป็นผู้หญิงแน่ๆเพราะว่า เรารู้สึกแปลกๆกับสุริฉัน ถ้าหากว่าสุริฉัน
โอ้ยกลัว
ถ้าเกิดว่าสุริฉันเป็นผู้หญิงพระพี่เมียเราเนี่ยจะมอบหมาย
กลัว
เราจะมอบหมายสำคัญให้ เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย
กลัวตามหาอำนาจอ่ะ
ฮะ
กลัวตามหาอำนาจ
น่ารำคาญจริงเชียว กลัวดวงตามหาอำนาจ
ใช่
อ๋อ โทษนะพระพี่เมียนะ ถ้ากลัวดวงตามหาอำนาจไม่ต้องกลัวหรอกเราคลายเวทมนต์พระคาถาไปตั้งนานแล้วตอนนี้ดวงตาเราเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้ว
อ๋อ
คิดไปเองพระพี่เมีย
อ่า
ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อหรอก
อ่านรวบรวมความกล้าและจ้องมาที่ตาเรา จ้องตาเรา
นั่นแหละ ว่ะ แต่คนเนี้ย
กลัว พระพี่เมีย
อะไร
ดวงตาท่าน
ไม่ใช่
ดวงตามหาอำนาจเหรอท่านมีคาถานี้เหมือนกันเหรอเนี่ย
ไม่ ไม่ใช่ดวงตามหาอำนาจ
แล้วมันคือดวงตาอะไร
เป็นดวงตาลูกหนี้
ไปฝึกตอนไหนเนี่ย
เจ้าหนี้ เจ้าหนี้มองต้องหลบ ไปฝึกมองเมื่อตอนโควิดไง
จริงๆเหรอ
งานไม่มีแล้วก็ฝึกวิชานี้
ฝึกยากไหม
โอ้โหยากมากเลยต้องเพ่งกสิณ
ต้องเพ่งกสิณ
กสิณไฟกสิณไฟ
ไฟหมายถึงว่า เพลิงเปลวไฟเนี่ยนะ
ไฟแนนซ์
เคยใช้ไหม
เคยใช้แล้วตอนโควิดอะ
แล้วเป็นไงได้ผลไหม
โอ้โหเจ้ามองเจ้านี่อย่างนี้เลยเจ้าเจ้านี่ไปเลย
เป็นไง แสดงว่ากลัวเรา
เอารถไปด้วย เออ
มันผ่านมาแล้วนะ ไปซื้อใหม่ก็ได้
เออ
เอาพี่เมียเอาแบบนี้แล้วกันถ้าอยากได้รถคันใหม่
ได้
ทำงานนี้ให้สำเร็จสุริฉันเป็นผู้หญิงใช่ไหมเราอยากจะแต่งงานกับสุริฉัน
ได้ เดี๋ยวมันฉันไปดูให้
เดี๋ยวจะมอบหมายงานสำคัญให้ท่านเป็นพ่อสื่อไปสอนความรักให้สุริฉันยอมแต่งงานกับเราให้ได้
จะลองดูนะพระเจ้าค่ะ
ต้องทำให้สำเร็จนะรู้หรือเปล่าไป
ได้เลย
ตามเรามาเลย